สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายครับนี่ อากาศมืดค่ำมาครับวันนี้นะครับ พี่น้องทีมงานนะครับ จากพะเยานะครับ พี่ชายเขาที่เป็นอ่าตำรวจเกษียณนะครับนะครับ ผู้กองนะครับ ผู้พันนะครับนะครับ นะครับ สารวัตรนะครับ รวมตัวกันเลี้ยงหนูครับ สองร้อยห้าสิบบ่อครับที่ลำปางเอ้ยที่พะเยานะครับ วันนี้นัดมาเอาเก้าชุดก่อนนะครับผมนะครับ เตรียมบ่อไว้ได้นิดเดียวบ่อไม่พอนะครับ เอาหนูชุดแรกไปก่อนนะครับผม ที่เขาจองไว้นะครับนะครับ ก็ทีนี้ครับมาช่วยกัน พัฒนาวงการหนูภาคเหนือเรานะครับนะครับขับเคลื่อนตลาดภาคเหนือนะครับ นะครับ พอดีพี่เขาไปส่งท่านสสขึ้นเครื่องนะครับ ก็เลย มาช้านะครับ <laughs> นัดไว้นะครับกองเพียบกุ้งเพียบนะครับนะครับ ก็เอาไปทดลองดูก่อนนะครับนะครับเพราะว่าพี่เขาเตรียมบ่อยังไม่เสร็จนะครับเอาไปบางส่วนก่อนนะครับ <coughs> จองไว้นะครับ <laughs> เรามีไว้ให้ดูหลายรูปแบบครับ อันนี้เป็นห้องขุนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ตรงนี้เป็นหนูคอนโดนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับเลี้ยงหนึ่งต่อสองครับผมนะครับเลี้ยงหนึ่งต่อสองนะครับนะครับแบบไม่แยกคอดและห้องผสมนะครับ หนูคอนโดนั่นก็เลี้ยงหนึ่งต่อหนึ่งแยกคอดเดียวนะครับ อันนี้ก็บ่อนี้ก็ เลี้ยงหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หนูขาวผสม หนูดำนะครับ หนูเชียงรายผสมหนูแพงนะครับ แพงเผือกนะครับ รอลุ้นกันว่าได้ลูกอะไรนะครับ ก็ช่วงนี้คนก็สั่งจองเยอะนะครับนะผม แล้วก็ติดต่อมาดูงานเยอะเหมือนกันนะครับนะครับ สั่งจองไว้นะครับ ต่างๆจังหวัดด้วยนะครับผมนะครับ ก็จะส่งตามคิวนะครับนะผม ส่วนหมูเนื้อก็พอมีแบ่งนะครับใครอยากได้ก็ทักมาได้นะครับผม หมูเนื้อนะครับ มีทั้งแบบชำแหละแล้วก็แบบเป็นนะครับ ใครอยากเอาไปต่อยอดก็ ยินดีครับนะครับ นัดมาได้เลยนะครับจากกิโลนะครับผมนะ ก็ดีครับช่วงนี้ก็ ตลาดหนูในเชียงรายเรานะครับแล้วจังหวัดใกล้เคียงพะเยาลำปางลำพูนอะไรเนี่ยกำลัง อ่า กำลัง คนสนใจเยอะนะครับผมก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ สอบถามกันได้ฟรีนะครับ มาดูงานที่ฟาร์มได้ฟรีนะครับนะครับผม มาดู วิธีการเลี้ยงหนูรูปแบบใหม่ๆนะครับนะครับผม ครับผมก็ทำไว้เป็นแนวทางเนาะ นะครับ ก็หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกบ่อกลมนะครับบ่อขุนนะครับ คอนโดคอนโดอะไรครับ ระบบน้ำอัตโนมัติทั่วฟาร์มอะไรครับ มาดูได้นะครับนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อหนูจากผมเนาะ แชร์ประสบการณ์นะครับนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็ ถามได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงการตลาดนะครับ การแปรรูปนะครับ ถามได้เลยนะครับผมนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับผม